ไผพ่องที่จะต้องวัดความดัน ข้าเจ้าเภสัชเองบอกเลยว่าทุกคนมีความดันโลหิตสูงกันทุกคนเจ้าทุกคน แต่ว่าไผพ่องที่ควรจะต้องวัดเนาะ ข้าเจ้าขอบอกเลยว่าควรจะต้องวัดกันทุกคนนะเจ้า โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะเจ้าทุกคน ฉะนั้นนะเจ้าไผที่ว่าปอจะมีกำลังทรัพย์เนาะ ข้าเจ้าเภสัชเอ็มบอกเลยว่าซื้อไว้สักเครื่องเตอที่บ้านนะเจ้าเนาะ มันบ่ได้แพงแล้วแถมกำห้าประกันถึงห้าปีเลย จะได้จิ้มมาสอบถามข้าเจ้าได้นะเจ้า แล้วสามกลุ่มนี้จะได้กะควรจะต้องวัดความดันอยู่ดี เจ้าแรงเจ้าแรงนะเจ้า นั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่ง คนที่ว่าไปวัดความดันโรงพยาบาลแล้วความดันมักจะสูงปี๊ดเลยนะเจ้า ข้อที่สอง คนที่กินยารักษาโรคความดันแล้วสามตัว ความดันก็ยังคุมบ่ได้เตือ แล้วก็กลุ่มที่สาม คนที่ว่าเดี๋ยวความดันขึ้น เดี๋ยวความดันลงนะเจ้า สามกลุ่มเนี่ย คุณควรจะต้องมีเครื่องวัดความดันไว้เองที่บ้านอย่างยิ่ง แล้วกับบ้านไหนที่ว่ามีผู้สูงอายุอยู่เนาะ มีให้เปิดไว้สักเครื่องเตอนะเจ้าเนาะ เป็นประโยชน์มากเลยนะเจ้า ผู้สูงอายุเปิ้นมักจะมีอาการวิงเวียนหัว เดี๋ยวเจ็บหัวง่าย บางทีนอนบ่หลับกันยากความดันสวิงได้นะเจ้าทุกคน ฉะนั้นนะเจ้า มีคำถามเรื่องยาเรื่องสุขภาพอันหยังกะตักเข้ามาอู้กันกับข้าเจ้าเภสัชเอมได้เลยนะเจ้า